สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง เจอกันรอบสองครับหลังจากไลฟ์สดนะพี่น้อง นี่ครับสถานที่เหมือนเดิมครับ นวนคร ก็ตั้ง หน้าเวทีกลางคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ไม่ผิดแผกครับคิดไว้แล้วครับคิดไว้ประมาณนี้นะครับพี่น้องส่วนรถบัสรถหยังเข้ากันรถเต็นท์เข้ากันนี่ครับพี่น้อง บริเวณรอบนอกครับพี่น้องนี่ครับประมาณนี้ครับเนาะ ส่วนทีมงานเท่ากันได้วางรับวางนอนนี่ครับข้างกำแพงรีสอร์ทครับ พากันนอนรีสอร์ทไผรีสอร์ทมันครับ นี่ครับ มาแล้วบ่ได้มามาเจอช่วงนี้บ่ได้ครับพี่น้องช่วง เยี่ยมเยียนแอดมิน มันต้องถามทุกมือพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าต้องกันมีช่วงกัน เยี่ยมแอดมินครับพี่น้องทุก ทุกมือต้องบ่าวตุ้ยต้องเอามือละคลิปพี่น้อง นี่ สวัสดีคุณสน คุณไปอยู่ไหนมา
บ้านน้าสาว
อ๋อ ลูกสาวอยู่ไหนอะ ลูกสาวสองสาวไปไหนละ
ใหญ่แล้วเอากิริกว่าไหมแล้วไม่ได้ถอนเปียมาถุงบัก้ไงนึงเด็ก
โอ ไม่ได้เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าต้องมีช่วงช่วงอ่ะเยี่ยมแอดมินทุกวันวันละคลิปก็ยังดี
อะไร เป็นกองเป็นกองมาก
มันเป็นช่วงไง
แม่นผู้นี้
ต้องถามข่าวแอดมินทุกวันวันละวันละคลิปเขาบอก
คือมันถุงใหญ่นึง
อืม อืม
แต่ไม่คนละ
โอ้โห พี่น้องครับมาแล้วครับ
แม่งจริงไทย
กำลังใจจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับลูกสาวสวัสดีครับอาบน้ำหรือยังครับคำถามแรก
อาบแล้วค่ะ อาบแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะ
น่าอาบแล้วค่ะ มื้ออื่นบ่อาบแล้วค่ะเพราะว่ามื้อนี้อาบ
อาบตะพื้นเจ้าของมันอาบไปฉันเลยเนี่ย
เรียบร้อยแล้วบ้านอยู่ใกล้ๆ
ย่างไก่ คือไอออกห้วนรถ
บ้านอยู่ดอนเมืองอยู่ตรงนี้เนี่ย
ดอนโมงร้องเรือนี่สิ
ดอนเมืองอืม
ผมใหญ่ดอนโมงมาไว้พี่เนาะ
แซ่บบ่ใส่จุละก้อยแซ่บบ่แต่เพชร
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บคัก
เอฟ ซี ทักมาถามว่าสิหายจากสิบโลไหวบ่
โอ้ย หลายโพดสิบโล
อืม
โอ้ย
ได้อยู่คันกินหลายหลายคน
ไอ
อืมสวยเหมือนเดิมนะเราอะ
ฮะ
สวยเหมือนเดิม
โอ้
ไอเรา
สิวขึ้นแล้วนี่
งามตลอด
แต่เจ้ายี่จี้เนาะเขาเต้นอยู่หน้าห้างคุณไง
ต้องอันนี้หาอันยา
ให้ตื่มกันคัก
มาฟังยายเวอร์ตัวอย่างอีกวะเนี่ย
ยาพ่นคอไหม
ให้ให้ตื่มกันคักเราบัดนี้
มาฟังยายเวอร์ตัวอย่างอีกวะเนี่ย
เวลาเขาอ่อนไอแล้วมัน
ฤดูกาลใหม่ว่าสิเปลี่ยนบอร์ดว่าซั่น
มัน มันเป็นเสมหะขึ้นมามันเป็นแย่ๆไหม
ผู้ใดเว่า
นี่
อย่าใส่คำว่าเล่าเด้อบ่ห่วมเด้อ <laughs> ไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ
ฤดูกาลสิเปลี่ยนสิเปลี่ยนบอร์ดว่าติ
เอาบอดบอดว่ามัน ตลกมันทิมตลกผู้ใด อันนั้นบ่มีคุณภาพบ่มีประสิทธิภาพ
อืม
เถียงหัวหน้าดีๆจมดีๆ
อืม เบิกดีๆเนี่ยเบิกดูๆเนี่ย
สิไล่ออกเบิดทีมตลก เออ
<laughs>
ฉันก็สิเฮ็ดคือกันล่ะหัวหน้าซุมใดจมดีฉันก็สิไล่ออกคือกัน
อ้าว
อีหลีเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว
เจ้าผู้เดียวเด้อ
สิมาจมอยู่นี่บ่ได้ดอกคักกดดัน แต่จะกลับไปรู้พงเงิน
ป๊าดมีแต่ เอฟ ซี เอฟ ซี อันยายเวอร์ยายเวอร์ว่าซั่น
ใช่
เนี่ยเม่นขึ้นเต็มอยู่นี่มีแต่
ใช่เอฟ ซี เวอร์เอาแต่ก่อนเอาไม่รู้
บ่ บ่ทายแล้วล่ะล่ะค่ะ เอฟ ซี เราหลายโพด
จะพูดให้ฟังนะไม่เวอร์จะบอกไว้เลยให้ฟังนะไม่เวอร์ เอฟ ซี เขาเยอะบ้านซังเขาเยอะ
สั่ง
ป๊าด
แห้งดาแห้งดังเลย
แมนยิ่งด่ายิ่งดังต
แต่กี้มันเป็นธรรมดาเด้นาง
แมน
หาลังเทียโทษเถอะอย่าว่าต่อหาลังเทียเฮามีอะไรเฮาได้เรียนลี
เออ <laughs> อีหลี
เฮานอนหลับๆอยู่ช่วงระบาดเอาเงินไปกำใช้มือให้เฮาก็มี
แมน นาน
เคยผ่านนะจุดนั้นมาแล้วเฮาก็เลยบ่ได้บ่ได้สะอื้นสะอ่อน
อืม เลยด่า
เออ
แห้งด่าแห้งมัก
แห้งดาเพิ่นแห้งมัก
ยายเวอร์ด่าหน่อยประสัน
กันไป แห้งเฮ็ดให้คนคันเฉียวได้บัดนี้
<laughs>
เพราะว่าเฮ็ดจังไดให้คนเหมือนเขาด่าแล้วมันรู้สึกว่า
เอาบอเซตบ้านให้
ของไม่ที่
บอยังมีบ้านคิวบ่เจ้าเอาบ่
เขาเฮ็ดแล้ว
บอบอบ้านคิวเจ้า
เขาเฮ็ดบ้านกุย
เขาเจ้าให้เจ้าเอ็ดให้และบ่
เออ
ไผไผเป็นแอดมินเจ้า
มีอะผู้ใดล่ะ เกียตั้งอยู่
อื
ป๊าด
ม
บัดนั้น หาลังเทียน เขามาแล้วบ่กล้ามาไกลเฮาเห็นเฮาอยู่นะบ่ทันได้แต่งโต
อืม
บ่แต่งโตแล้วเพิ่นเพิ่นจังกล้าเข้ามาหาเพิ่นจังจื่อไร
อืม
เออ เออจังซี่ก็มีคันสำนังอยู่นี่ได้เงินได้เงินเป็น สามพัน แล้วเนี่ย
เมื่อไอ้นี่แล้ว
บ่ทันได้ขึ้นห้านเนี่ย
เราเตะหมาก็ได้เตะในห้างหมายังได้ไหม
เอาอีหลีคันคันจังเดินนี่แนวกินนี่ก็ยายไว้
แม่นใช่ยิ่งนวนครเนาะ
ปีเฮามาแต่แต่เจ้
แม่น
เดี๋ยวนี้มันเฒ่ามันหลิมมันไล่ไปแล้ว คนเริ่มเปิดเริ่มเบียร์ให้ว่าตั้งแต่กี้คนเริ่มฮักเดี๋ยวนี้คนเริ่มนายนั่นแหม
อืมเมื่อกี้เขาโยนหยังใส่โยนขี่บ่โยนหยังลงมา
แต่กี้มือละ ห้าพัน ยังบ่ได้
ใช่
พวงมาหลอกมาไล่คือกัน
เรื่องจริงเรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงถ่ายนางทุกวันรู้
เพราะว่ามัน มันเขาเจ้าก็สิเผยออกเผยออก
อื
เอฟ ซีเก่าๆส่วนมากสิได้คันซุมื้อนี้ก็สิได้แต่
ม
เอฟ ซีเก่าๆ
เอฟ ซีเจ้าบ่ถึงถึงตึงอ่ะ
รุ่นดึกดำบรรพ์
ไม่ได้ เอฟ ซี เจ้าบ่ สวัสดีค่ะ
เก่าๆที่เพิ่นนั่น
พูดค่ะพี่น้อง
เคยโอนให้ประจำมาไล่นั่นแต่ว่ารุ่นใหม่ๆมาก็มาพอผิวเผินพอผัดปีผู้ลางคนก็เขามาด่าจังซี่แหม
อืม
ด่ามาก็ด่ากลับเขาบ่มีโกง
เอาเอาเอางั้นเลยเหรอ
เออผู้ลางคนก็ทักมาให้เบอร์ด่าข่อยแน่จังซี่น่ะ
อันนี้เพจเหรอ
แม่นค่ะเพจค่ะ
ขอเจ้า
ผู้ลางคนก็ทักมาจีบ
ส่งหัวใจส่งดาวมาแหน่เห็นว่าก็ได้
ผู้ลางคนน่ะนะ
ผู้ใดผู้หญิงผู้ชาย
พี่ยิ่งก็มีผู้ชายก็มี หลายแต่ว่าเฮาบ่ได้โฟกัสเฮาโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียว
สุดยอด
อือ
นี่แหละค่ะ
ซุปตาร์ตัวจริง
มาฟังเบิง
โฟกัส
ความเก่าความหลังพี่น้อง
เนี่ย
นี่แหละแม่เวอร์นมเวอร์นี่แหละ
กำลังใจให้ทุกคนครับขอบคุณค่ะ
ห่วยเฮาพ่อแหลม เอ่อ
อีปุลุก
ผู้ลูก
แตะกอนนี่
ตลก
บุกเบิก
ให้ว่ามาไล่นี่แม่นแม่นไล่เนาะเป็นผู้พาเฮ็ดได้มาไล่ก่อนหมู่
จ้ะ
เดี๋ยวมีมาไล่ห้อยอันซุมมารับทางอื่นมาทันได้มีดอกได้ได้ฮอดก่อนพระเอกวัดซุมมาไล่ของข้อตำยำ
แมนแมนตะกอนตะกี้แมนตะกอนตะกี้แมน
ก่อนพระเอกนางเอก พ่อใหญ่โจนี่สิเป็นผู้ทาย
อืม
พ่อใหญ่โจนี่สิเป็นผู้ทายคือหมู่ตัวนี่ล่ะ
จ้ะ
แล้วก็เป็นผู้ถอนนั่นถอนนี่ซุมื้อนี้เขาบ่มีเวลามาทายเพิ่นดังหลายเพิ่นทายไง
อืม น่นอันนี้เว่าความเก่าให้หลังมันบ่เนี่ย
เสียใจค่ะดังคือกัน
อืม
เนี่ย
ยี่เลย
เจ้าเจ้า
ธรรมดาได้เนี่ยค่ะพี่น้อง
บัดนี้อ่ะขอถามเจ้าอย่างหนึ่งบ่ขออนุญาตได้บ่ ขอขอมื้อละสิบนาทีได้บ่
อันใด
ทุกมื้อสิขอขอช่วงช่วงพูดพื้นเจ้านายได้บ่
โอ้ยก็เอาแต่ผู้ใดสิมาถ่าย
ขอมื้อขอมื้อละสิบนาทีได้บ่
คือ ถ่ายได้เบิด อยู่นี่
สิพ่อติพูดพื้นสิบนาที
ในวงสาวน้อยแต่กี้หัวหน้าโจนี่แล้วสิห้ามไปเด้
แมน
เยเวอร์พ่อแหลม
พอแหลมไอ้ช้าง
ผู้ลูก ไอ้
ไอ้ช้างอีกคนไอ้ช้างมาทีหลังอ่ะ
อันนั้น เออ
ไอ้ช้างเนี่ยสี่คนในวายไม่ได้
สิห้ามถ่ายคือ ก่อนทุกคนสิได้ถ่ายก็คือต้องพอโจถ่ายซะก่อนมื้อแต่ละมื้อเนี่ย
แม่น ใช่ไม่ได้นะจ๊ะ
อืม เฮาก็ต้องเตรียมตัวไปเลยกะว่าพญโจเขาหลังฮ้านนี่เฮาก็สิเฮาสิ save เจ้าของตลอด
อืมครับพี่น้อง
การแต่งตนแต่งตัวนี่สิสิสิดูดีอยู่ตลอดว่าซั่นยามมื้อเว้นก็คือกันยามมื้อคืนคือกัน
ใช่ ต้องให้ดูดีอ่ะ
จ้ะ
สู้เที่ยแห่งนี้เป็นคันคันลำลำบ้านเจ้าภาพบ้านนอกเฮานั่นห้าหกโมงแลงนี่ไปอยู่นำกองอำนวยการไปอยู่นำกองซอยดาวเขาพู้นไปปานนั้นดีมันจังมีงานมาหลายจนเท่าซุมื้อนี้แต่กี้
ใช่ แม่นแม่นแต่ก่อนตะกี้ตะอี้
บ่ได้มานั่งข้อหม้อลงที่คันยามจังสิหาใต้คลิปแล้วเนี่ยถ่ายคลิปแล้วเนี่ยมื้อละสี่คลิปห้าคลิป
<laughs> จนเหลือง จนเหลือง
เออ
<laughs>
แต่ว่าบ่มีรถจังสิได้ขี่ดอกได้ขี่รถบัสฮ้อนๆ
แม่น แม่น
ได้ขี่รถบัสฮ้อนๆฮะ
อันเว้านี่ตัดพ้อหรือจั่งใด อันเว้าตัดพ้อหรือเว้าให้ฟัง
บ่พูดถึงว่าแต่กี้
อืมแต่ก่อนตะกี้
ซุมื้อนี้มันก็สำบายแล้วพู้นมีรถแอร์สู่คันจังซี่จังซี่ก็มีแต่กี้บ่มี
แม่นเราบุกเบิกแล้วนี่แมวล่านี่บอกไว้เลยเนี่ย
หัวหน้ากับซ้อนหนูก็ขี่รถคันเดียวกันรถคันสีดำแล้วนั่นอันคันเราให้นำ
ยายเวอร์เนี่ยเป็นบุกเบิกรุ่นอันไทยไลฟ์สดแรกๆเลยเนาะยาย
รถจังซั่นจังซั่นไลฟ์สดยุคแรกเลย
ยุคแรกเลยคอนเทนต์คอนเทนต์นี่เจ้ายุคยุคยุคแรกเลย
แต่กี้นี่มันถือกล้องมาถ่ายเฮาโลดบ่ได้เด้ต้องมีการเข้ามาปรึกษาซะก่อนว่า
มันบ่ได้หลายปานนี้ แม่นต้อง แม่น
เฮาสิว่าไปจั่งใดโตสิว่าไปต้องปรึกษากันบ่แม่นว่าหอนได้ถ่ายโลดบ่แม่นดิต้องเว้ากันซะก่อนต้องวางหมากกันซะก่อนว่าผู้นี้เว้าไปจั่งซี้จัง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 ซี้
แม่น อืม
เตรียมสคริปต์ว่าซั่นเถาะ
คันบ่ดีตัดเอาใหม่
แม่น
น้อยนักน้อยหนาสิมีการไลฟ์สด
ถูกต้อง
คันไลฟ์สด แล้วบัดนี้เฮ็ดงานมื้อหนึ่งได้สี่คลิปหัวหน้ายังจ่ายวันละห้าร้อย
แม่นแล้ว
คันบ่ได้สี่คลิปคือบ่ได้เลยในมื้อนั้นว่าซั่นตั่ว
นี่นะคะ
กับพ่อแหลมกับหยังนี่ให้มานั่ง
รุ่นบุกเบิกนะคะพี่น้อง
กุมขมับอยู่โควิดมาหมู่เด็กน้อยเมียเบิดเฮากับพ่อแหลม
จบเกมเลย
บ่ได้เมียเฮ็ดคลิปลง YouTube เฮ็ดคลิปลง
แต่ก่อนก็ไล่อยู่บ้านบึงอะเด
YouTube จน้ดัง
อยู่บ้านแม่สุภาพแต่ก่อนนั่นไล่อยู่พุ่น
เออบัด บัดบัด
ไลฟ์สดนั่นแรกๆนั่น
โอ้อันอันโดนเติบพี่
อืม
โควิดมาโดนเติบแล้วจังเฮ็ดเอ็นแฟนเพลงแฟนหมอลำเพิ่นอยากเห็น
เนาะเริ่มเลยบัดนี้
เพิ่นก็เลยว่าอั่นสิโอนให้ห้าพันลำให้ฟังแหน่พากันนั่งจี้เขาจี้อยู่กับแม่ภาพ
แม่น
เฮาก็บ่เคยเห็นแหล้วเงินห้าพันเฮ็ดจั่งใดพากันสั่นอยู่กับพ่อใหญ่โจ
อืม <laughs>
ที่แรกเฮ็ดเป็นคลิปบัดนี้
แม่น
ไอ้โจไลฟ์สด ไปเอาผ้าอั่นผ้าปูที่นอนอีดาหวันอ้วนๆผู้อีดาหวันผู้อ้วน
คนอ้วนคนเก่า
เอามาเฮ็ดเป็นผ้าสากผูกใส่ต้นคูนอีดาหวันถือข้างหนึ่งฉันกับอีผู้ลูกเป็นผู้รับเขาโอนเงินห้าพันมาให้อีหลี
อา เป็นจั่งใดอ้า
สั่นทั้งดีใจปั่นกันปั่นปั่นท่อกันเบิดทุกคน
<laughs> บ่เคยได้
อืม
ป๊าดพี่น้อง
จากนั้นมาจากนั้นมาเริ่ม
เรื่อยๆบัดนี้
มีอั่นไมค์หยังเกาะไมค์อั่นที่ว่ามันดังอยู่ในตัวไมค์เขาเอิ้นไมค์อิหยัง
ไอ้เขาเอิ้นว่าไมค์บลูทูธนั่นแต่ก่อนเขามาฮิตกัน
เออไมค์บลูทูธนั่นน่ะ ก็มาลองใส่ไมค์บลูทูธ
แฮ่งตาหน่ายบัดนี้
ขยับขยายขึ้นมามาลองใส่เครื่องเสียงบลูทูธขยับขยายมาหัวหน้ามาซื้อเครื่องเสียงจ้างทีมกล้องมาไล่อยู่ใต้ล่างเรือน
แม่นบัด หลังจากนั้นมาเป็นเป็นทางการเลยบัดนี้
เออหลังจากนั้นมามีนักร้องรับเชิญมาเป็นทางการขึ้นมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
มาตลอดเนาะ แมวล่าอลังการเลยบัดนี้
คณะระเบียบคณะประถมแล่นเข้ามาปรึกษาพ่อใหญ่โจเฮ็ดไลฟ์สดนำก้นเลาเบิด
มาแม่น นั่นนั่นเห็นบ่นั่นเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เออ ให้ว่าจื่อได้ว่าผู้ที่มารับเชิญในไลฟ์สดผู้แรกแม่นบอยศิริชัยเออนิวมุกดา
สมัยนั้นเนาะ
เออ
เออนุชาพวกนี้พวกกันเนาะนุ่นเนิ่นแต่ก่อนเนาะ
พวก พวกอันมาเบิด
น้ำทรงน้ำสิ่งกับมา
มาเบิดมนต์ขอกมนต์แชนมี
ใบปงใบปอเนาะรัตยาสมัยนั้นดังๆรถแห่นั่น
เออ ให้ว่า ให้ว่าในในตอนโควิดมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นแม่ออนไลน์มีแต่หัวหน้า
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าจะพอไหมครับเบื้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง
ศิลปินก็อยากมาได้บัด อยากมาหา
แล้วอย่าลืมพี่น้อง
บัดนี้เท่ากับเรียกเอาเด้
ออนไลน์พี่น้อง
จังจังหวัดนี้
สิบสิบเอ็ดพี่น้องสองร้อยแปดบาทพี่น้อง
งานนี้มา
วันที่สิบพบกับเพชรสารัตวันที่สิบเอ็ดพบกับ
แต่ว่าเอาแต่ลูกทีมเจ้าของนี่แหละ เรียงโตกันมา
พี่แมนมณีวันครับแล้วก็
แต่งวดนี้เอานางเอก
มื้อนี้ครับวันที่เก้าใหม่กำลังใจกันพี่น้องอยู่นวนครพี่น้องมื้อนี้พบกับพี่เพชรสารัตใส่ชุดเพชรนะพี่น้องเอา
เนาะ พระเอกบัดมา มาเอา
แล้วก็ให้กำลังใจครับพี่น้องเป็นครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาไดมอนด์มา เอาอัน